สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดไพ่กันนะคะในหัวข้อ แฟนเก่าที่คุณเคยคบกันแล้วจากกันไปนั้นนะคะ ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ ตอนนี้เขาสบายดีหรือเปล่า ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เชื่อว่านะคะ ทุกๆท่านนะคะก็ต้องเคยมีแฟนเก่ากันมาอยู่แล้วแหละเนาะ แล้วก็ถ้าคุณนะคะ เข้ามาเปิดไพ่กองนี้นะคะ แล้วก็อยากรู้สึกว่าเออเขาสบายดีหรือเปล่านะคะ นั่นก็แสดงว่าคุณอะยังมีความปรารถนาดีให้กับเขาอยู่ ยังหวังดีให้กับเขาอยู่เนอะ ยังอยากรู้ว่าตอนนี้เขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ แสดงว่ายังมีความรู้สึกปรารถนาดีต่อกันนะคะ ไม่ว่า ไม่ว่ามันจะจบแบบไหนนะคะ คือคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย จากกันไปแล้วเนี่ย เอ่อ ก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาไม่สามารถตอบสนองความต้องการของเราในช่วงชีวิตหนึ่ง ซึ่งกันและกันได้แล้วนะคะ มันก็ต้องมีเหตุทำให้เลิกลาจากกันไปนะคะ ต่างคนต่างไปเติบโต แต่ทีนี้ว่าความรู้สึกดีๆเนี่ยมันก็ยังคงอยู่นะคะ นะคะ คุณก็เลยยังมาเปิดไพ่เนาะ ซึ่ง เอิ่ม ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ว่าทำไมคุณกับเขาเนี่ยถึงได้ไม่ได้ไปกันต่ออะไรอย่างเงี้ย อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ ทุกคนเนี่ยมีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเองเนาะ แล้วก็ เอ่อ บางทีเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้รักกัน อาจจะไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้รักคุณหรือคุณไม่รักเขา แต่ว่าอย่างที่แม่หมอบอกนะ ต่างคนต่างมีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเอง คนที่ใช่คนที่คลิกอ่ะ มันบางทีมันไม่ได้คนที่คลิกกับเราทุกช่วงชีวิตแล้วตลอดไปเนาะ พอถึงช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ย ต่างคนต่างไม่ใช่ ต่างคนต่างเป็นฝ่ายที่ไม่ใช่ของกันและกันนะคะ แต่ว่าความรักความปรารถนาดีนะคะ มันก็ยังคงอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่พร้อมกันนะคะ ไพ่กองที่หนึ่ง กองที่สองนะคะ ให้คุณเลือกจากหน้าไพ่นะคะ หรือเลือกจาก หินนะคะ ก็ได้นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากมีที่ปรึกษานะคะ ก็สามารถทักแม่หมอได้นะคะ ทางข้อความนะคะ สำหรับอยากดูส่วนตัวนะคะ แม่หมอจะ คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ให้ไพ่นะคะ ช่วยแก้ไขปัญหา แก้ไขความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจ หรือว่าทุกเรื่อง ยินดีให้คำปรึกษานะคะ โอเค เมื่อได้เลือกกองไพ่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่พร้อมกันเลยนะคะ เริ่มจากกองที่หนึ่งเลยนะคะ แม่หมอขออนุญาตที่จะไม่ ไม่อะไร ไม่ตัดคลิป ก็คือดูให้สดๆเลยว่า เป็นไพ่ใบไหนนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนรักเก่า ที่ เขา จาก กับคุณไปเนี่ย ปัจจุบันนี้เขาเป็นยังไงบ้าง Queen of Cup อืม เขามีความคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ ต่าง นะ แล้วก็ เขา อยากจะติดต่อหาคุณ อยากจะไม่อยากหายขาดไปเลยอะค่ะ คือเขาไม่ติดนะ ถ้าเกิดว่าคุณน่ะอยากจะ ติดต่อไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ หรือบางคนก็อาจจะยังติดต่อกันอยู่ก็ได้นะคะ ตอนนี้ หรือถ้าใครคิดว่าคิดถึงเขาแล้วก็ อยากจะติดต่อไปหาเขาเนี่ย ก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะ เขาบางคนเนี่ยนะคะ เขาอยากติดต่อมาหาคุณ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณมากเลย คุณเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับเขามากๆ คุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขมากๆในช่วงชีวิตที่มีคุณอยู่ในชีวิตเนี่ยนะคะ นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ มีจิตใจดีนะคะ แล้วก็ อ่อนโยนนะคะ อยู่กับเขาแล้ว อยู่กับคุณแล้วก็เขาก็สบายใจนะคะ ถ้าถามว่าเขาสบายดีไหม แม่หมอก็ขอตอบว่าเขาก็สบายดีค่ะ ชีวิตเขาก็ไม่ได้มี อะไรมากมายนะคะ อาจจะมีเรื่องเครียดบ้าง เรื่องที่ต้องวิตกกังวลบ้างก็ เป็นไปตามชะตาชีวิตของคนทั่วๆไปเนอะ มันก็ต้องมี เรื่อง หลายๆเรื่องเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือบางคนเนี่ยเขาอาจจะคิดถึงคุณมากๆแล้วอยากจะติดต่อคุณนะคะ แต่ว่าเขากำลังคิดอยู่นะว่าเอ๊ะจะติด โอเค พอดีเมื่อกี้มีปัญหา เรื่องเซตไมค์อะไรอย่างงี้นิดหน่อยคลิปมันก็เลยตัดไปนะคะ โอเค แม่หมอพูดถึงเมื่อกี้ว่าบางคนเนี่ยเขาก็อยากเขามีความคิดนะคะว่าเขาอยากจะติดต่อกลับมาหาคุณนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขาอะคิดอยู่ว่าจะติดต่อดีไหม หรือว่าจะเอายังไงดีอะไรเงี้ย เขาอาจจะกลัวว่าคุณอาจจะแบบ ไม่อยากจะได้รับข้อความหรือได้คุยกับคุณอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถามว่าติดต่อกลับไปดีไหมอะไรอย่างเงี้ย มันขึ้นอยู่กับเจตนาแล้วก็สถานการณ์ชีวิตของคุณในตอนนี้เนอะว่าคุณสมควรที่ติดต่อเขาอีกหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่า คุณไม่ได้เป็นสถานะว่างหรือว่า คุณติดต่อเขาโดยที่ยังมีความรู้สึก อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะพิจารณาว่าทำยังไงดีนะคะยึดเอาความถูกต้องนะคะเป็นพื้นฐานเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุยกันในฐานะที่แบบเป็นเพื่อนกันและเป็นห่วงเป็นใยกันนะคะแม่หมอคิดว่ามันก็ เอ่อต่างคนต่างช่วยเหลือ support ทางความ เอ่อความคิด ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคแม่หมอขอไปต่อกันที่อ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนจะ ก่อนจะจบ <laughs> กองที่หนึ่งแม่หมอจะเปิดไพ่ Oracle ให้หนึ่งใบ ค่ะและสำหรับไพ่ Oracle นะ Oracle นะคะ Codependency Addictions are affecting your romantic life นะคะถึงแม้ว่าคุณจะ ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปแล้วเนี่ยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความปรารถนาที่ดีต่อกันนะคะและตั้งอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องนะ เออก็ตามหน้าไพ่เลยก็คือคุณสามารถที่จะติดต่อหากันได้นะคะก็คือต่างฝ่ายต่าง ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ โดยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นการแบบว่าช่วย support กันทางความคิด นะคะ เรื่องราวต่างๆในชีวิตเนี่ยก็สามารถแชร์กันได้นะคะเป็นคู่ที่มีความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆเลยนะคะโอเคงั้นแม่หมอขอไปต่อกันกองที่สองเลยค่ะ ค่ะสำหรับกองที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไพ่จะบอกว่าอะไร อุ้ย <laughs> ขออภัย ขออีกใบนะคะ ชาวกองที่สองนะคะ คนรักที่ต่างแยกย้ายกันไปแล้วเนี่ยคนรักเก่าที่แยกย้ายกันไปแล้วปัจจุบันนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ สองดาบ The Tower Temperance Temperance เขา เขายังคิดถึง เรื่อง ที่จาก มาที่ที่ที่คุณกับเขาต้องแบบแยกแยกกันมาเนี่ยค่ะเขายังมีความเจ็บปวดยังมีความเสียใจอยู่ เขายังคงวนเวียนอยู่ในความคิด เรื่องเรื่องที่มันเกิดขึ้นอยู่ โดยเฉพาะเวลาตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะมีเขาจะคิดถึงคุณมากๆเลยคิดถึงวันเก่าๆย้อนเวลากลับไปในวันเก่าๆเหมือนกับว่าคุณกับเขาเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบ สะสาง เคลียร์ใจกันอะว่าแบบ มันเหมือนกับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยแล้วแบบเขาไม่ได้ตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ ต้องจากลากับคุณมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อืม เอ่อ ตัวเขาเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยๆด้วยนะคะ อืม เอ่อ เดี๋ยวแม่หมอจะดูนิดนึงว่าเขาอยาก อยาก อยาก อยากที่จะแบบ กลับมาคืนดีหรือว่า อยากจะกลับมาพูดคุย เคลียร์อะไรกับคุณไหม อยากค่ะ เขาคิดถึงคุณ เขาอยาก บาง บางคนเนี่ยนะคะ เขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณเลยแหละ นะ อยากกลับมาคืนดีกัน ไพ่แบบ ชัดเจนมากเลยว่าเขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณ นะ อยากจะ เขายังคงเสียใจแล้วก็เสียดายวันเวลาเก่าๆอยู่ บางคนนะมันเกิดขึ้นกระทันหันแล้วเขาไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม มันถึงได้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย บางเขายังรู้สึกเสียใจมากแม้ว่ามันจะผ่านเวลามา นานพอสมควรแล้ว แต่คิดว่าตอนนี้เนี่ยอารมณ์โกรธ อารมณ์ ตอนที่ต้องแยกจากคุณเนี่ยเขาแบบมีอารมณ์ เขามีอารมณ์โกรธ เขามีอารมณ์ที่แบบว่าค่อนข้างรุนแรงนิดนึงอะนะคะ แต่เวลาที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ย เขาก็จะคิดถึงสิ่งต่างๆ ที่เขาเคยทำ แล้วเขาก็ เสียใจ เสียใจกับสิ่งที่เขาทำพลาดไป แล้วก็ เขาอยากจะคืนดีกับคุณ นะคะ เอิ่ม ถามว่า เอ่อ ชีวิตของเขาสบายดีไหม อืม สบายดีไหม สบายดีค่ะ เขามีความมั่นคงทางหน้าที่การงานการเงิน นะคะ บางคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ย คุณอาจจะมีส่วนในการช่วยทำให้หน้าที่การงานการเงินของเขาเนี่ย เจริญรุ่งเรืองก็เป็นได้เนาะ อืม หรือบางคนอาจจะเคยมีสัตว์เลี้ยงร่วมกัน หรือว่าอาจจะเคยมี บุตรร่วมกัน นะคะ สำหรับบางท่านนะคะ เขาก็ยังคิดถึงชีวิตที่เคยอยู่ร่วมกับคุณตอนนั้นนะ สำหรับคนที่เคยเป็นครอบครัวหรือว่าเคยถึงขั้น อ่า แต่งงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเปิดไพ่ Oracle อีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่จะบอกว่าอะไร Stay off the วันนี้แม่หมอไม่สบายเนอะ Stay optimistic about your love life. Positive thinking and faith will bring your romance. อืม เอิ่ม ถ้าแปลในความหมายของผู้ที่ เอ่อ จากลากันไปแล้ว เลิกลากันไปแล้วนะคะ แล้วก็ ในตัวตัวของคุณเองสถานการณ์ชีวิตของคุณน่ะคุณรู้ตัวเองว่าคุณสามารถกลับไปคืนดีกับเขาได้หรือเปล่านะตอนนี้นะคะถ้า ไม่สามารถเนี่ยคุณก็ได้แต่เก็บเขาไว้ในใจแล้วก็คิดถึงเขาแล้วก็ให้คิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่เคยมีร่วมกันที่เคยมีความสุขร่วมกันนะนะคะมองเวลาคิดถึงเขาก็ให้มองแต่แง่ดีซึ่งกันและกันนะนะคะ เนอะอะไรที่เคยทำผิดพลาดต่อกันก็ขอให้ ให้อภัยซึ่งกันและกันให้อภัยในใจอ่ะเนาะคิดว่าเขาก็คงรู้สึก เอ่อเสียใจกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วถ้าเกิดว่าคุณเคยทำอะไรที่ผิดพลาดกับเขาเช่นกันเขาก็ให้อภัยคุณนะคะ โอเค ก็เป็นพลังงานดีๆนะคะเนอะเป็นความทรงจำที่ดีๆนะคะสำหรับชาวกองที่สองนะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันกองที่สามเลยแม่หมอขออนุญาตไม่ ไม่ไม่ตัดต่อคลิปนะคะก็คือจะเปิดไพ่ไปเรื่อยๆเลยโดยที่ จะเปิดไพ่ไปพร้อมกับ ทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวนะ จะเปิดไพ่สองเพิ่มสองใบนะคะว่าชาวกองที่สามเนี่ย คนที่ คนรักเก่าที่จากกันไปแล้วเนี่ยตอนนี้เขาเป็นยังไงเขาสบายดีไหมนะ อ่ะมาแล้ว โอเคค่ะ โอ้สี่ดาบ The Sun อืม The Chariot อืม ไพ่ เอ่อสำหรับผู้ที่เปิดไพ่ได้กองนี้นะคะ เอ่อเหตุการณ์ต่างๆที่คุณกับเขาอ่ะเคย ไม่เข้าใจกันและมีปัญหากันรุนแรงนะคะอาจจะแบบว่า ถึงขั้นที่แบบว่าบางคู่นะคะอาจจะลงไม้ลงมือกันเบาๆนะหรือไม่ก็ใช้คำพูดที่แบบว่าด่าทอกันแบบรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้นะเขาก็ใจเย็นลงมากๆแล้วนะคะจะเห็นว่าเขานิ่ง ขึ้นมากๆแล้วแล้วก็ สี่ดาบนะคะ เอ่อแต่ว่าตัวเขาอะบางทีเขาเป็นคนแบบสองบุคลิกอะเป็นคนแบบ จะบอกว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็ได้เวลาที่เขา เวลาที่เขาแบบ แสดงด้านร้ายออกมาน่ะก็คือเขาก็จะค่อนข้างแบบว่า ใช้คำพูดรุนแรงอยู่เหมือนกันเนาะแต่ว่าในด้านดีอีกด้านหนึ่งของเขาหรือเขาเป็นคนดีมากๆนะคะแล้วก็ เขาเป็นคนร่าเริงตอนนี้ชีวิตเขา อืม เขาเรียกอะไรอะ ชีวิตเขาค่อนข้างดีค่ะ เขาสบายดีเลยแหละ ประสบความสำเร็จนะ แล้วก็อาจจะเดินทางบ่อย หรือว่าอาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ เป็นคนแก้ปัญหาเก่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เขานิ่ง ก็บางทีเขาก็อาจจะ เอ่อ เข้าใจครรลองของชีวิตเนอะว่าแบบ เรื่องของคุณเนี่ยมันเป็นเป็นอดีตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาแบบก้าวเดินต่อไป ก้าวเดินต่อไปกับเส้นทางชีวิตใหม่แล้ว เขาไม่ค่อยมองย้อนกลับ ไม่ค่อยมองย้อนกลับ ไป ข้างหลัง หมายถึงเขาไม่ค่อย มองย้อนกลับไปที่ในอดีตนะคะ แต่ว่าเขาก็สบายดีนะ แต่ถามว่าเขามีเรื่องอะไรติดค้างกับคุณไหม แม่หมอก็คิดว่าไม่นะ คือเขาค่อนข้างนิ่งแล้วก็เข้าใจสิ่งสถานการณ์ชีวิตต่างๆที่ผ่านมาได้ดีอะนะคะ บางคนที่อาจจะไม่ได้มีปัญหาว่าด่าทออะไรกันรุนแรงหรือว่าใช้กำลังกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ ก็ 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 ก็คือ มันจะเป็นในทิศทางเดียวกันก็คือว่าเขาอะไปต่อแล้ว หมายถึงเขาเดินหน้า ไปต่อแล้วกับชีวิตของเขานะคะ อืม Engagement Your love life is ascending to a higher level of commitment อืม เอ่อ บางคนนะคะ คนรักเก่าของคุณเนี่ย เขาว่าแต่งงานแล้ว มีลูกแล้ว หรือว่ามีคู่ที่แบบว่าเป็นตัวเป็นตนแล้ว คือหมายความว่ามีคู่ที่ชัดเจนที่เขาแบบจะใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว หรือว่าบางคนอาจจะแต่งงานแล้วมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดอะซันขึ้นนะคะ อาจจะมีลูกแล้วนะคะ เขาก็เลย เขาก็เลยปล่อยวางเรื่อง ของคุณกับเขาให้มันเป็นอดีตไป แล้วก็ เขาก็ไปโฟกัสกับชีวิตใหม่ของเขาอะค่ะ นะ เออ บางคนอาจจะแบบรู้สึกแม่หมอเขาไม่คิดถึงเราบ้างหรออะไรเงี้ย เพราะเรามาเปิดไพ่ถึงเขาใช่ไหม แม่หมอก็จะบอกว่าให้คุณอะยินดีกับเขา การที่เขาอะไม่ได้ทุกข์ใจในเรื่องอดีต ก็เป็น เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะ แปลว่าคุณกับเขาอะเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์หน้าไพ่กันไปแล้ว ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบว่าติดค้างกันหรืออะไรอย่างนี้แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณ move on เหมือนที่เขา move on เช่นกัน แล้วก็ให้คุณนะมีความสุขกับชีวิตคุณ คิดถึงเขาได้ค่ะ คิดถึงสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม ไพ่ขึ้นว่า Temperance มีบ้างในในบางครั้งนะคะ ที่เขาคิดถึง คิดถึงอดีตนะคะ แต่ว่าคิดถึง คิดถึงในเรื่องดีๆนะคะ คิดถึงในเรื่องที่ดีแต่ อ่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าไพ่ออกมาในลักษณะนี้เนี่ย Temperance ใบนี้มันก็จะแปลว่าเขาไปต่อแล้ว เขา move on แล้วจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาไม่รู้สึกติดค้างหรืออะไรกับคุณแล้วอะนะไม่ได้แปลว่าความเย็นชานะคะ เพราะว่าไพ่มันก็เป็นเป็นทิศทางบวกนะคะ โอเคแม่หมอก็ขอให้ชาวกองที่สามก็มีความสุขเช่นกันนะคะ แล้วก็ move on นะคะ มีความสุขในทุกๆวัน เจอความรักที่ดีๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ ขอให้มีความสุขในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ